สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ชาแนล เล็กช่องนี้ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆ ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ครับ ขอบคุณนะครับผม คลิปนี้วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องมาเล่า สอง ประเด็นเท่านั้นนะครับ มาเริ่มประเด็นแรกด้วยข่าวดีกันบ้างนะครับ เพราะหลังจากตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราก็เจอแต่ข่าวร้ายๆนะครับ ทำให้หงุดหงิดและไม่สบายใจมาโดยตลอด แต่ในที่สุดนะครับ ก็มีข่าวดีมาให้ชื่นใจกันแล้วครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โรเจอร์ วิทมันนะครับ เอเย่นต์ส่วนตัวของโรเบโต เฟอร์มิโน ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports เยอรมัน โดยออกมาเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้นะครับ การเจรจาคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี และเป็นในทิศทางที่ถูกต้องอีกด้วย ข้อเสนอในสัญญาฉบับใหม่ที่ทางลิเวอร์พูลยื่นให้นั้น น่าพอใจ เป็นการเจรจาแลกเปลี่ยนที่ยอดเยี่ยมทั้งสองฝ่ายครับ โรเจอร์ วิทมันนะครับ ยังบอกอีกว่าเฟอร์มิโนนั้นพร้อมที่จะอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อไป เพราะลิเวอร์พูลและเฟอร์มิโนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น และทุกคนจะได้รู้บทสรุป การเจรจานั้นนะครับ เป็นไปด้วยดีและมาถูกทางแล้วนะครับก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ รับต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเดือนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลจะออกมาประกาศข่าวเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์มิโนหรือไม่นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับ โรเจอร์ วิทมัน เอเย่นต์ส่วนตัวของโรเบโต เฟอร์มิโน ก็ได้ออกมายืนยันผ่านสื่อนะครับ ใหญ่อย่าง Sky Sports เยอรมันแล้วว่าการเจรจานั้นเป็นไปด้วยดีครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ เดวิดลินนะครับ นักข่าวสายหงส์ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า หกหมื่น รายนะครับ ได้เขียนบทความลงในเว็บไซต์ This is Anfield นะครับ บอกเล่าความตั้งใจที่แท้จริงของ FSG หลังไม่ยอมให้เงินลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเพิ่มเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา พร้อมทั้งนะครับออกมาเปิดเผยกลุ่มนักลงทุนจาก สี่ ชาติที่ต้องการซื้อทีมลิเวอร์พูลครับ เดวิดลินนะครับ เขียนไว้ในบทความของเขาว่าการที่ FSG ไม่ได้ให้เงินลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเพิ่มในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ได้สะท้อนให้เห็นแล้วถึงความตั้งใจที่แท้จริงของ FSG ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สอง เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่ง FSG ไม่ต้องการเป็นหนี้เพื่อทีมลิเวอร์พูลอีกแล้ว พวกเขานะครับไม่ต้องการทำผิดกฎ Financial Fair Play หรือสร้างหนี้นะครับจากการที่ลิเวอร์พูลซื้อนักเตะอีกแล้ว ซึ่งการไม่ให้เงินลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเพิ่มนี้เองนะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลนั้นมีสถานะทางการเงินที่ยังคงดูดีลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นทีมที่มีนักลงทุนน่าลงทุนนะครับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เพราะทีมลิเวอร์พูลนะครับไม่มีหนี้เพิ่มเติมและไม่ได้ทำผิดกฎ Financial Fair Play ครับ เรื่องที่สอง FSG ต้องการขายทีมลิเวอร์พูลทั้งทีม แม้นักข่าวสายหงส์บางรายนะครับและแหล่งข่าวที่เป็นกระบอกเสียงของ FSG จะออกมาเปิดเผยว่า FSG นะครับต้องการขายหุ้นแค่บางส่วนก็ตาม แต่เดวิดลินนะครับคิดว่าผลลัพธ์ที่ FSG ต้องการมากที่สุดก็คือการขายลิเวอร์พูลทั้งทีมนะครับ FSG นะครับได้แสดงออกให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับด้วยการไม่ให้เงินซื้อไม่ให้เงินนะครับลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเพิ่ม หากพวกเขานะครับยังอยากเป็นเจ้าของทีมลิเวอร์พูลต่อไปในระยะยาว พวกเขานะครับก็ควรจะให้เงินลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเพิ่มในเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพื่อแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเขาจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปในระยะยาว แต่สุดท้ายแล้วนะครับ FSG ก็ไม่ได้ทำเพราะ FSG ต้องการขายทีมลิเวอร์พูลทั้งทีมครับ เดวิดลินนะครับยังบอกอีกว่ากลุ่มนักลงทุนจากประเทศกาตาร์ เยอรมัน สหรัฐอเมริกา และซาอุดิอาระเบีย เป็น สี่ กลุ่มนักลงทุนจาก สี่ ชาตินะครับที่ต้องการซื้อทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดในเวลานี้ โดยกระแสแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ในประเทศอังกฤษในขณะนี้นั้นนะครับยอมเสี่ยงกับการมีเจ้าของทีมคนใหม่ที่ไม่รู้จักนะครับดีกว่าต้องมาผิดหวังอีกครั้งซ้ำซากนะครับกับการบริหารงานของ FSG ครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทความล่าสุดนะครับของเดวิดลินนักข่าวสายหงส์นะครับที่รับจ็อบพิเศษนะครับเขียนบทความไว้ในเว็บไซต์ This is Anfield ครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับหากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆครับได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์นะครับหรือส่ง super thanks เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ